มันจะไม่มีความเข้มข้นมันจะระดมผู้คนไม่ได้ ทีนี้เราอยู่กันดีๆท่านผู้ชมครับ ก็บ้านเมืองของเรามันก็สงบอยู่ มันไม่สงบเฉพาะไอ้ที่มันชุมนุมกันเท่านั้นภายในทำเนียบไอ้รัฐอิสระที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะ แต่ว่าพอตัวเองไม่สงบขึ้นมาเนี่ยครับก็จะทำให้กรุงเทพทั้งกรุงเทพ ไม่สงบตามไปด้วย นั่นก็คือการประกาศนัดชุมนุมเนี่ยอย่างไม่มีเหตุผล แล้วบอกว่าให้มากันมากๆเพื่อว่าประชุมกันบ่ายวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ก็จะไปล้อมรัฐสภา คือวันที่ยี่สิบ สี่ ก็จะไปล้อมรัฐสภา ถามว่ามันเรื่องอะไรครับ ในเวลาที่บ้านเมืองกำลังมีความสงบเรียบร้อย แล้วก็ลุกขึ้นมาชุมนุมผู้คนไปล้อมรัฐสภากันเนี่ยแล้วก็เนี่ยประกาศบอกว่าสง
จะเผด็จศึกนะครับ
สงคราม ครั้งสุดท้ายของสุดท้าย ถ้าไม่เสร็จคราวนี้หมายความว่าหอบเสื่อหอบหมอนกลับบ้าน นี่พลตรีจำลองประกาศอย่างนี้ท้าทายอย่างนี้ แล้วแล้วผมถามว่ามันมีเหตุอะไร ความเป็นจริงอาการที่จะหอบเสื่อหอบหมอนกลับบ้านนั้นน่ะมันเรื่องที่ดีนะครับผมชอบนะครับ หรือคนกรุงเทพก็ชอบนะครับใครๆก็พร้อมที่จะปรบมือให้อยู่ว่าถ้าคุณจำลองชักชวนเพื่อนฝูงทั้งหลายเลิกกลับบ้านเถอะ ก็จะเป็นการดีแต่นี่ไม่ แทนที่จะกลับบ้านขอรบครั้งสุดท้าย มันเรื่องอะไรครับ ใครจะไปรบกับคุณ
แล้วอย่างนี้ครับ ที่หน้ารัฐสภาบอกกับพันธมิตรไว้เลยว่า จะไม่มีคนเสื้อแดงไปอยู่ที่นั่น นะครับไม่มีเหตุให้พันธมิตรจะใช้เหตุเป็นการประทะเพื่อกวักมือใช้ใครมารับมารัฐประหารอีก
ใช่
ครับ
จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
ครับ
พันธมิตรปิดล้อมนะครับ ไม่ให้มีการประชุมได้ความเสียหายเกิดขึ้นกับประเทศ แต่บอกเลยว่าจะไม่มีการย้ายที่ประชุมเหมือนกับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้พูดพันเอกดรอภิวรรณวิริยะชัยในวันนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าตราบใดประชุมสภาไม่ได้ที่สภาเนี่ย ทำเนียบก็สูญเสียไปแห่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการบอกว่าในการหลอกผู้คนว่าจะไปชุมนุมปกป้องราชบัลลังก์นะครับไปปกป้องไม่ให้รัฐธรรมนูญไปร่างเพื่อลดอำนาจของขององคมนตรีนั้นเป็นความเท็จทั้งสิ้น
ครับ
เป็นเรื่องการเกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศที่เขารองรับการประชุมเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่ากราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนว่า ถ้าประเทศไทยเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าที่มากกว่าเรื่องนี้ก็คือว่าเขารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีวาระเรื่องรัฐธรรมนูญแต่ประเด็นที่จะพาไปให้เกิดเหตุหรือจะพาใครไปบาดเจ็บล้มตายอีกหรือจะให้เกิดเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองกันนั้นเพื่อจะนำพาบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของครั้งสุดท้ายเพราะครั้งสุดท้ายมาเป็นร้อยรอบและก็ไม่รักษาคำพูดกันแต่ผมบอกวันนี้ว่าไม่ได้ท้าทายแต่เพียงแต่บอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นกับประเทศชาติและคนไทยหกสิบสามล้านคน
คือผม คือคือผมเองเป็นห่วงว่า อาจจะมีการสร้างสถานการณ์อีกนะครับคุณละคุณจพรจำได้ไหมเมื่อวันที่เจ็ดตุลาที่มีการปิดล้อมสภานะครับแล้วตำรวจใช้แก๊สน้ำตาสลายม็อบนี่นะครับปรากฏว่ามีการระเบิดแขนขาดขาขาดนะครับบางคนนี่แขนนี่เละละเอียดนะครับแต่ตัวไม่เป็นอะไรนะฮะ
ครับ
ที่แก๊สน้ำตาที่ไหนอ่ะที่มีการระเบิดอย่างนั้นเนี่ยนะครับแขนเละไปหมดตัวไม่เป็นอะไรยืนมือโชว์มืออย่างนี้เนี่ย
ก็ผมต้องการไงที่ผมต้องการบอกว่าจะพูดอะไรเนี่ยขอให้ได้มีการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ก่อน
นะครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่คนพวกนี้เขาจะไม่หรอกครับ
ฮะ ขอโทษตำรวจโทษรัฐบาลอย่างเดียว
เขาเขาโยนทันทีเลยว่าไอ้ที่แขนขาดนี่เพราะว่าระเบิดแก๊สน้ำตา
นะ ฮะ
ไอ้ที่ขาขาดนี่เพราะว่าระเบิดแก๊สน้ำตา
คือถ้ามือขาดอย่างนี้เนี่ยเป็นผลจากมือกำระเบิดไว้มันมือเลยเละนะครับเพราะตัวไม่เป็นอะไรถ้าจากแก๊สน้ำตาตัวต้องโดนด้วยนะครับนี่เห็นชัดเจนในรูปมันก็ปรากฏอย่างนั้น
คืออย่างนี้ได้ไหมก่อนเอาละเราห้ามไอ้พวกนี้จะมาเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนไม่ได้
นะฮะ
ถ้าพิสูจน์ว่าการชุมนุมโดยสงบไม่มีอาวุธเหมือนอย่างที่เขียนในแถลงการนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ย
ครับ
ก่อนออกมาจากทำเนียบรัฐบาลเนี่ย นะครับที่จะเคลื่อนไปที่ใดนั้น
ครับ
เอาทหารก็ได้
ฮะ
นะครับที่พวกนี้มีความเชื่อมั่นใครก็ได้
ตอนนี้ไม่
ตรวจอาวุธกันก่อนไหม
ตอนนี้กับ
ตอนนี้ชั่วแล้วใช่ไหม
กับทหารเขาก็ไม่เอาแล้ว
เพราะว่าเขาว่าชั่วเหมือนตำรวจแล้วใช่ไหม
เพราะว่าทหารชั่วเหมือนตำรวจแล้ว เวลานี้
คือเขาไม่เอาใครเลยครับเอาแต่เงินบริจาคอย่างเดียว
อ๋ออันนั้นยังเอา
ไม่แต่ว่าปัญหาอย่างนี้ก็คือว่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไงเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆเนี่ยนะครับเกิดเหตุการณ์นี้นี่มาสร้างกระแสเนี่ยในทางหลักคิดทางการเมืองก็รู้ว่าใครต้องการอะไร
ผมเป็นห่วงปืนกลสิบเอ็ดกระบอกกับกระสุน สามพันสี่ร้อย นัดที่หายจากทำเนียบตัวนี้น่าเป็นห่วง
แต่ผมวิเคราะห์ว่าอย่างนี้ นี่ผมชักจะเป็นนักวิเคราะห์
ครับ
ประหลาดประหลาดแล้ว
ยังไงครับคุณเวลาครับ
ผมวิเคราะห์ว่า คุณก่อแก้วนี่แหละ ไปเอาข่าวจากหนังสือพิมพ์มติชนมาอ่าน ว่าบริษัทของคุณสนธิลิ้มทองกุลไปเล่นอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ที่เกาะเคแมน
ฮะ
ซึ่งเป็นเกาะที่เขาฟอกเงิน
ครับ
แล้วเงินในบริษัทที่คุณสนธิเคยบริหารเนี่ยอยู่ๆมันก็วูบหายไปจากบัญชี
ฮะ
ใช่ไหมคุณพูดนะ
ครับ เงินหายไปห้าร้อยกว่าล้าน
คือคือคุณคุณอ่านตามมติชน
ครับประชาชาติธุรกิจฮะ
เอาแล้ว ไม่พอวันต่อมาก็มาพูดกันถึงเรื่องบริษัทอะไรของเขาที่ที่ที่ถูกศาลสั่ง
เมเนเจอร์
อาเมนเจอร์
Manager Media Group นะครับ
อ่า นี่ก็คือพูดง่ายๆว่าล้มละลายแล้ว
ครับ
ฮะ
ล้มละลายก็ต้องเปลี่ยนกันอีกแล้วคนที่ทำงานหนังสือพิมพ์ผู้จัดการก็ต้องเปลี่ยนนายจ้างใหม่ย้ายไปอยู่บริษัทใหม่อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ แล้วหนี้สินก็ห้าห้าร้อยกว่าล้าน สำหรับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ มีหนี้สินห้าร้อยกว่าล้าน
สี่พันเจ็ดร้อยล้าน
อ่าอ่ารวมยอดแล้วสี่สี่พันนะ
เป็นหนี้ สี่พันเจ็ดร้อยล้าน
อ่าสรุปอีกที
คือเมเนเจอร์เนี่ยล้มละลายเพราะเป็นหนี้เจ้าหนี้สามร้อยห้าสิบเก้ารายยอดหนี้
อ่า
สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน
อ่าเอาละ
นะครับ
ที่ผมต้องการจะบอกก็คือว่า ถ้าข่าวนี้มันยังกระพือออกไปกระพือออกไปกระพือออกไปคนก็รู้เช่นเห็นชาติว่าแกนนำเนี่ยมันมีปัญหานี้
นี่พวกพวกมาพวกมากู้ชาติ
เพราะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำไง เบี่ยงเบนความสนใจ
อ๋อ
กลบข่าวของตัวเอง
ครับครับ
มันก็ไม่ใช่ว่ามันมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าจะหาวิธีแล้วนี่ต้องยอมรับว่าวันนี้คนเลิกพูดกันแล้วนะ
ครับ
ว่าที่บริษัท ที่ผู้จัดการต้องเปลี่ยนชื่อ
ครับ
นะ
คนเลิกพูดกันแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องต้องอยู่ในข้อวิเคราะห์ที่จะต้องวิเคราะห์กันให้ดีว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเราที่ผู้คนจะต้องเดือดร้อนจะต้องเดินขบวนต้องไปปิดสภาเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อมากลบเรื่องบางเรื่องที่คนเขากำลังจับได้ไล่ทัน
คือผมบอกว่าปรากฏการณ์ที่นัดวันที่ยี่สิบสามคือความจริงพวกเราเนี่ยนะครับความจริงวันนี้สัญจรไปวัดสวนแก้ว
ครับ
ไกลจากทำเนียบรัฐบาลมากมายและก็ชุมนุมกันจัดรายการกันโดยสงบ
วันพรุ่งนี้เนี่ย
นะครับ
จะเอาแผนที่มากางให้ดู วัดสวนแก้วอยู่ตรงไหนภายในวัดเป็นยังไงห่างจากกรุงเทพแค่ไหนวันนี้ยังไม่ให้ดูหรอก
ครับ นะครับแล้วก็
เพื่อจะบอกให้เห็นว่าไม่มีทางหรอกครับที่คนเสื้อแดงจะมามายุ่งกับคุณ
ครับ
ครับ
เราสงบสันติเราไม่ยุ่งกับใครเราอยู่ในวัด
ครับ แต่ว่าการที่ยกเอาเหตุมาเนี่ยนะครับคือการพยายามดิ้นรนเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าสิ่งที่ณัฐวุฒิแถลงเมื่อวานนี้เนี่ย เรื่องความเสียหายในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนี่สำรวจเบื้องต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกนี้กลบและสร้างความเสียหายมากมายเนี่ยนะครับ
อ่า
นับไม่นับเอกสารอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย พอพวกนี้ออกมาจากทำเนียบรัฐบาล มันฟ้องทุกอย่างเลยว่าแท้ที่ผ่านมานั้นนอกจากบุกไปยึดทำเนียบรัฐบาลแล้วนั้นยังไปปล้นทรัพย์ในทำเนียบรัฐบาลอย่างนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าใครจะพูดการเมืองใหม่พูดความสวยงามใครจะไปอุ้มอย่างไรก็ช่างแต่นี่มันเกิดกับประเทศไทยนะ
ครับ
แล้ววันที่ยี่สิบสามจะพาใครไปตายกันอีกเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าอย่าเอาผู้บริสุทธิ์ชีวิตผู้บริสุทธิ์ต้องมาสังเวยกันอีกนะครับ
ครับ แต่แต่ผมสังเกตนะเขาเกิดระเบิดห้าหกครั้งแล้วนะครับแต่เกิดทุกครั้งจะอยู่ช่วงตีสองถึงตีสี่ เป็นช่วงเวลาที่แกนนำไม่อยู่และเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีคน การที่ไม่มีคนเนี่ยเราต้องตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าการไม่มีคนก็หมายถึงว่าคนจะไม่รู้ไม่เห็นว่ามีใครทำอะไรในนั้น
ประการที่หนึ่งประการที่สองก็คงจะเจ็บจะตายกันก็ไม่มากมายเท่าไหร่
นะครับ ครับผม
ก็เสี่ยงเอา ทีนี้ผมมีข่าว
ครับ
ที่อยากจะยืนยันสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเวลาเขาพูดเนี่ยเขาก็ สถาบันพระมหากษัตริย์ปกป้ององคมนตรีปกป้องชาติปกป้องประเทศ
ครับ
ข่าวนี้เนี่ยบางทีจะทำให้ท่านผู้ชมหูตาสว่างขึ้นบ้าง นะครับลองฟังดูนะครับ องคมนตรีบ่น ม็อบยึดทำเนียบกปรทำงานลำบาก อ่านให้ฟังให้ชัดๆซะก่อนว่า นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีกล่าวตอนหนึ่งในหัวข้อโครงการศูนย์การศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริ ที่โรงแรมสยามซิตี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนว่า การมาบรรยายในครั้งนี้จะขาดอุปกรณ์ในการบรรยายไปหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์เอกสารสำคัญอื่นๆเนื่องจากว่าสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริที่เรียกสั้นๆว่ากปร ซึ่งขึ้นตรงกับสำนักนายกรัฐมนตรี จึงมีสถานที่ทำงานอยู่ในบริเวณทำเนียบรัฐบาล แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่หลายร้อยชีวิตไม่สามารถจะเข้าไปทำงานได้และอุปกรณ์สำคัญหลายอย่างก็ยังอยู่ในทำเนียบรัฐบาล